โอ้โห กระบะสายลุยสายแกร่งนะคะ ใครกำลังมองหาต้องเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับพี่นิสสันนาวาร่า 2.5 ตัว E Black Edition ไมล์ 23,000 กิโล ตัวรถสวยภายในกริบ อย่างกับป้ายแดงเพราะไมล์แค่ 20,000 คันนี้มาพร้อมปี 2020 ราคา 389,000 บาท ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์จัดหนักจัดเต็มไม่ต้องดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,300 บาทตลอดอายุสัญญา ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะตามหารุ่นนี้ และเป็นสาวกนาวาร่านะคะ พี่นิสสันของเราบอกเลย ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่มีกังวลเลยนะคะ ไม่ว่าจะได้ในส่วนของปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction กล้องถอย เกียร์ manual 6 speed เบาะหนังสภาพเด็ดสวยๆ รวมไปถึงแอร์หลังก็มีให้ด้วย ใครตามหาอยู่รีบๆเลยห้ามพลาดน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์จัดให้สวยๆ